ผมบอกว่าพรรคนี้มันไม่มีความเป็นคนเอาเสียทีเดียว นี่ต้องพูดกันจริงๆผมเองก็บอกชัดเจนว่า ผมไม่ต้องการให้กระทบกับบรรดาสสเลยผมพูดชัด
ผมใครเป็นเจ้าของเพื่อไทย นะก็คงเห็นชัดนะ หลังจากมีข่าวกราบพระบาทมา สื่อมวลชนและประชาชนรู้ทันทีเลยว่าโอ้เกี่ยวข้องกับ ทักษิณเกี่ยวข้องกับพจมาน นะผมบอกแล้วไงทุกพรรคการเมืองมีเจ้าของหมดอ่ะก็คงเห็นชัดขึ้นตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์เราเห็นอะไร เห็นไหมคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉเพื่อไทย นะครับคราวนี้ก็จตุพรพรหมพันธ์ออกโรงแฉเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะครับมาช่วยบุญเลิศบุญปกรณ์นะครับหาเสียงเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นะก็แฉเพื่อไทยบอกเพื่อไทยปล่อยคนติดคุก คราวนี้ไปจัดไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดก็แฉเพื่อไทยอีก นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจฮะที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น นะปรากฏว่าตอนนี้ ทั้งจตุพร ทั้งเจ๊หน่อยก็ดาหน้า แฉเพื่อไทยนะครับหลังที่หลังจากออกจากพรรคเพื่อไทยมา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนฮะว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้น
คุณต้องการจะทำอะไรก็ได้ไม่แคร์ความรู้สึกของคน จังหวัดไหนชัดเจนยิ่งกว่าชัด คุณก็มาฟอกเรียบร้อยเป็นนักประชาธิปไตย ไอ้จังหวัดไหนก็ถูกกระทำไปติดคุกให้ คุณก็ย่ำยีเขาว่าไปพลังประชารัฐทั้งที่คอสอชอขังเขาพักงานเขา ขังเขาหนึ่งหนึ่งเดือนทั้งคุกทหารและคุกราชทัณฑ์ พักงานเขาสองปี พอเวลาจะผลักเขาไปบอกพวกพลังประชารัฐ ทั้งที่นี่นะครับคอสอชอขังเขา และพักงานเขาตั้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรหนึ่งหนึ่งหกพรบประชามติ ผมบอกว่าพรรคนี้มันไม่มีความเป็นคนเอาเสียทีเดียว นี่ต้องพูดกันจริงๆผมเองก็บอกชัดเจนว่า ผมไม่ต้องการให้กระทบกับบรรดาสสเลยผมพูดชัด เพราะนี่นะครับผมไม่ได้มีปัญหากับใคร แต่ว่าผมเองเห็นแล้วว่า ความไม่ยุติธรรมเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย หรือว่าใครเนี่ยครับที่คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับที่เป็นแกนนำจากส่วนกลางเนี่ยลองเถียงผมมาสิ เพราะฉะนั้นนี่ครับคุณจะไปอธิบายอย่างไรก็ตามความจริงมันอยู่อย่างนี้ ผมพูดความจริงกี่ครั้งผมก็พูดเหมือนเดิม และผมก็ไม่มีหน้าที่อะไรนี่นะครับ ที่จะต้องไปสนับสนุน แนวทางที่ผิดอีกแล้ว ในอดีตเนี่ยนะครับ ผมเองก็อยู่ในชุดปราศัยพรรคตั้งแต่ไทยรักไทยยันมา เวลาคนไหนออกจากไทยรักไทยเพื่อพลังประชาชนเพื่อไทย ยกทัพไปด่าเขากันชิบหายไว้วอดหมด วันหนึ่งเขากลับมาก็ไปชื่นชมเขาเป็นนักประชาธิปไตย ผมก็สะอิดสะเอียนผมเหมือนกันผมจะบอกนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องความจริงผมก็ไม่เหยียบพรรคมานานแล้ว เพราะตัวเองเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาว่าจะต้องเอาลูกเอาเมียมาลงแทนมาเงื่อนไขเป็นทาสในเรือนเบี้ยใครมันไม่ใช่ผมอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมเตือน เตือนพิชัยนริพพันธ์ หรือว่าทางพรรคจะเรียงมาก็ยังได้ นะครับผมก็ได้ชำแหละกันเป็นเรื่องเป็นราว เอากันเลยครับเอาไว้ทักตั้ง นะครับนี่ไม่เข้าใจอะไรเลย คือพิชัยนริพพันธ์เนี่ยนะครับกับผมนี่เจอบ่อยมากที่สุดคนหนึ่ง แต่วันนี้ใช้ไม่ได้จริงๆหัวล้านเสียเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่าการจะตัดสินใจอะไรเนี่ยครับในการยัดข้อกล่าวหาใครนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุด คุณควรที่จะให้เกียรติในการต่อสู้ของเขาด้วย และนี่นะครับไอ้พวกเวรตะไลทั้งหลายก็แห่เข้าไป เช่นว่า ผมแต่ถ้าติดคุกผมไม่ติดคุก ตอนผมติดทุกคนก็ไม่ได้ติดนะ เพราะสลับกันไปกันมาไงทุกคนเข้าใจกันดีไง คดีบ้านสี่เสาเนี่ยนะครับเหลืออีกเจ็ดคน ก็ปรากฏว่า ความจริงเหลือแปดเนี่ยครับเสียชีวิตไปหนึ่ง สั่งฟ้องผมสองคนมีน้องอีกคนหนึ่ง อีกห้าคนปล่อยคดีขาดอายุความ ผมก็ยังขึ้นศาลตามปกติ ผมไม่มีอะไรรอดคดีไหนเลย แต่ยังทำปัญญาอ่อนอยู่นั่นแหละ ว่ารอดรอดนี่ตั้งแต่ออกจากคุกมาไม่รอดทักกรณีเดียวนั่นเนี่ย แต่ก็พยายามอธิบายดึงดันกันอยู่นั่นแหละ เพราะนี่นะครับเขาก็รู้ว่าผมรู้อะไร และผมก็เป็นคนตรงไปตรงมากันอย่างนี้ ตอนพรบสุดซอยนะครับก็โกรธกันไปพักใหญ่ ผลักออกจากผังรายการโทรทัศน์กันเรียงกันเป็นตับ แล้วท้ายที่สุดก็พังอย่างไม่เป็นท่า เพราะเตือนกันก็ไม่ฟังกันไง ชอบผลักไสนะครับใครเห็นต่างก็ผลักไส
สิ่งที่หุ้นส่วนนะได้เห็นกันตอนนี้ นะครับคงเห็นชัดเจนนะการเคลื่อนไหวในเชิงปรากฏการณ์ นะเจ๊หน่อย ก็ออกมาพูดว่าที่ออกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเชื่อ อ่า เชื่อธนาธร นะมากเกินไป นะก็ทำให้พรรคเสียหายแล้วก็ไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคได้ ในขณะที่ ทาง จตุพรก็แฉเลยนะฮะว่าเพื่อไทยทิ้งคนปล่อยคนติดคุก นะ หลักๆก็มีประมาณนี้นะในเชิงงานวิเคราะห์ก็เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะก่อนหน้านี้ก็เป็นแลมโบ้ นะครับอีสานที่ออกมาเป็นที่ปรึกษาพลเอกที่เป็นเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ ต่อมานะก็มีจตุพร ต่อมาคราวนี้เจ๊หน่อยเริ่มมาแล้วเจ๊หน่อยนี่ขาใหญ่ฮะคุมกรุงเทพมหานคร เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทักษิณมาก่อน นะครับตั้งแต่ยุคไทยรักไทยก่อนหน้านี้เคยอยู่พรรคพลังธรรมกับพลตรีจำลองศรีเมืองแต่คราวนี้ถอยออกมานะครับไม่ใช่ถอยเฉพาะ การไม่ดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พรรคของเพื่อไทยเท่านั้นที่ลาออกก่อนหน้านี้คราวนี้ถอยออกมาไม่เป็นสสไม่เป็นผู้สมัคร นะครับ ไม่เป็นได้ไม่ได้เป็นแคนดิเดต นะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค นะของเพื่อไทยเลย ไม่ใช่มาคนเดียวฮะเอามาโพคินพลคุณเอ่อพลกุล นะฮะพาเสียไก่วัฒนาเมืองสุขมาแล้วพาคนอื่นขนออกมากันแล้วก็มีรายงานว่าจะพาสสที่อยู่ในพรรคเนี่ย นะปัจจุบันเนี่ยขนออกมาด้วยเอาละสิน่าคิดน่าสนใจ นะครับประเด็นขณะนี้ สิ่งที่ตามมาคืออะไร นะครับสิ่งที่ตามมาตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่า สถานการณ์โดยภาพรวมแล้ว นะครับ เพื่อไทยกำลังถูกเปิดโปงใครเป็นเจ้าของเพื่อไทย นะก็คงเห็นชัดนะ หลังจากมีข่าวกราบพระบาทมา สื่อมวลชนและประชาชนรู้ทันทีเลยว่าโอ้เกี่ยวข้องกับ ทักษิณเกี่ยวข้องกับพจมาน นะผมบอกแล้วไงทุกพรรคการเมืองมีเจ้าของหมดอ่ะก็คงเห็นชัดขึ้นตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์เราเห็นอะไร เห็นไหมคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉเพื่อไทย นะครับคราวนี้ก็จตุพรพรหมพันธ์ออกโรงแฉเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะครับมาช่วยบุญเลิศบูรณปกรณ์นะครับหาเสียงเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นะก็แฉเพื่อไทยบอกเพื่อไทยปล่อยคนติดคุก คราวนี้ไปจัดไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดก็แฉเพื่อไทยอีก นะครับเจ๊หน่อยสำทับเลย นะครับบอกว่าเกมที่เดินขณะนี้เนี่ยนะไปเชื่อ นะฝั่งก้าวไกลอะไรมากเกินไป นะครับประกอบกับคนของตัวเองเนี่ยกันคนของตัวเองออกจาก กรรมการบริหารพรรคนะก็เห็นอีกฉากหนึ่งนะครับประเด็นคือการตั้งพรรคการเมืองใหม่ของเจ๊หน่อยเนี่ยถามว่าเจ๊หน่อยตั้งหรือยังสรุปก็ยังไม่ตั้ง ทำไมที่ยังไม่ตั้งผมก็เคยเรียนไปแล้วมันยังไม่ตั้งหรอกเพราะมันยังไม่มีเลือกตั้งไง <laughs> ไม่ตั้งเพื่ออะไร นะครับส่วนจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทยไหมจะไปนะ อนุทินชาญวีรกุลก็บอกว่าคงไปเชิญไม่ได้เพราะเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเก่าก็สรุปไม่เชิญมาแต่จะตั้งพรรคการเมืองใหม่มันก็มีความเป็นไปได้ตอนนี้รอรอเวลา นะครับเกมตอนนี้มันรอเวลานั่นน่ะนะครับมันใกล้อะไรงวดเข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกทีละ นะฮะหุ้นส่วนเริ่มเห็นอะไรมันใกล้ใครมากขึ้น มันใกล้ผู้บงการมากขึ้น ผู้บงการเรื่องเกมทั้งหมดที่สร้างความวุ่นวาย นะครับที่เคยต้มพลเอกเปรมติณสูลานนท์มาก่อนสุดท้ายก็พาคนไปบุกบ้านป๋าเปรม นะฮะ รอบสองพลเอกเปรมรู้ทัน นะฮะป๋าก็รู้ทัน คราวนี้ก็ป๋าก็เอาเข้ามาหาให้ยิ่งลักษณ์เข้ามาหาป๋าก็เอาของให้กลับไปนะต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ว่าไปเหน็บไปแรงๆ หลายกรณีเกิดขึ้น นะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นนะ ตอนนี้ก็เรื่องของการกราบพระบาทบางคนบอกโอ้มันจบแล้วงั้นงี้ทุกอย่างมันจะดีแล้วผมบอกไม่ดีเนี่ยคอยดูเนี่ยนะรู้จักไอ้แมวน้อยไปเป็นไง เกมมัน สุดท้ายก็มีการ โจมตีพลเอกประยุทธ์ม็อบก็มาโจมตีพลเอกประยุทธ์ โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตีพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหมผมบอกให้น้อยไป แต่คราวนี้หุ้นส่วนจับตามองให้ดีแล้วกันนะ ปรากฏการณ์ของเจ๊หน่อยปรากฏการณ์ของจตุพร เป็นเพียงปรากฏการณ์เบื้องต้นนะผมใช้คำว่าปรากฏการณ์เบื้องต้นเราจับตามองให้ดีว่าปรากฏการณ์หลักเนี่ย ที่จะเข้าสู่เป้าหมายมันคืออะไร นะคอยจับตามองให้ดีสองตัวละครนี้ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักมีบุคคลสำคัญคนหนึ่ง นะที่จะมุ่งหน้าพาไป สาวถึงผู้บงการ นะฮะไม่ต่างอะไรกับบุญส่งเตริยาภิรมย์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่จะแชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ปลิดโปรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ